สวัสดีค่ะเนเน่ Channel นะคะ วันนี้เน่ก็จะมาแชร์ประสบการณ์และ trick ดีๆนะคะ เกี่ยวกับการให้นมทารกค่ะ และหัวข้อหลักๆที่เน่จะมาแชร์วันนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ การเข้าเต้า สอง การปั๊มนม สาม การเก็บรักษาน้ำนมแม่ สี่ การละลายน้ำนมแม่ และ ห้า นะคะ การชงนมผงที่ถูกต้องค่ะ หากเพื่อนๆพี่ๆพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ การปั๊มนมนะคะ เน่ก็จะปั๊มวันละสองรอบนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วน้องจะกินเต้านะคะ รอบตอนสองทุ่มหนึ่งครั้ง แล้วก็รอบตอนตีสามหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะเป็นสองครั้ง รอบตอนตีสามเนี่ย เน่รู้สึกว่าตอนที่เน่ปั๊มอะค่ะ มันได้น้ำนมเยอะดีนะคะ ของเน่นะคะ เน่ก็ใช้เป็นของ medela นะคะ ซึ่งมันจะมีสอง สองหัวนะคะ ก็คือสองขวดปั๊มได้พร้อมกันเลยทั้งสองข้าง แต่ว่าเน่รู้สึกว่าพอใช้สองข้างพร้อมกันแล้ว รู้สึกว่ามันน้ำนมมันออกไม่ค่อยดีอะค่ะ หรือว่าเครื่องมันดูดไม่ค่อยแรง เน่ก็เลยใช้เป็นแค่ แค่อันเดียวนะคะ ก็คือปั๊มทีละข้าง ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับตัวนี้ค่ะ กรวยปั๊มนมอะค่ะ ให้เลือกขนาดที่พอดีนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติเล็กไปใหญ่ไปเนี่ยค่ะ มันก็ถ้าเล็กไปก็จะเจ็บ แต่ถ้าใหญ่ไปก็รู้สึกว่ามัน มันไม่ได้ปั๊มนมออกมาได้ดีนะคะ ก็เลือกให้ขนาดพอดีกับ หัวนมเรานะคะ ก่อนจะเริ่มปั๊มนมนะคะ เราก็ต้องทำความสะอาดล้างมือให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็ภาชนะที่เราใช้รองน้ำนมของเราก็ต้องผ่านการฆ่าเชื้อมาด้วยนะคะ ก่อนเริ่มการปั๊มนมทุกครั้งเน่ก็จะมีการนวดเต้านมนะคะ เป็นเวลา ห้า นาทีก่อนปั๊มนะคะ โดยการที่นวดบีบเข้าหากันนะคะ ซ้ายขวาบนล่างนะคะ แล้วก็วนเป็นก้นหอยนะคะ ลงมาอย่างนี้นะคะ ลงมาอย่างนี้ แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะคะก็ประมาณ ห้า นาทีค่ะ นวดนวดสลับไปแบบนี้นะคะ เน่ก็จะปั๊มข้างละ สิบห้า นาทีนะคะ หลังจากที่ปั๊ม สิบห้า นาที ข้างซ้ายเสร็จปุ๊บก็มาปั๊มข้างขวา แล้วเน่ก็จะใช้วิธีการบีบมือตามด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำนมมันยังออกเยอะอยู่นะคะ การบีบมือนะคะ เน่ก็ขึ้นรูปไปให้แล้วนะคะ ก็คือใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะคะ อันนี้เน่ก็จำมาจากพยาบาลนมแม่ที่ที่นี่นะคะ เขาก็สอนเน่มานะคะ ในวันแรกที่เขาให้เน่เอ่อบีบ บีบมือใส่ใส่แก้วเล็กๆอะค่ะ ให้น้องทานก่อน ตอนนั้นก็คือยังไม่ค่อยมีน้ำนมนะคะ ก็ได้ประมาณ สิบห้า มิลลิลิตร นี่คือแบบดีใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็พยาบาลก็บอกว่าคุณแม่เก่งมากเลยค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เข้าเรื่องนะคะ ใช้นิ้วโป้งนะคะ นิ้วชี้ แล้วก็นิ้วนางนะคะ ของเน่ใช้สามนิ้วนะคะ รู้สึกว่าถนัดนะคะ แล้วก็ให้ทาบไปบริเวณที่ลานนมนะคะ แล้วทีนี้เราก็กดเข้าหาตัว แล้วก็บีบ แล้วก็ปล่อย บีบ ปล่อย บีบ ปล่อย แบบนี้นะคะ ทำเป็นวงกลมรอบๆ รอบๆลานนมเลยนะคะ อย่างนี้ค่ะ บีบปล่อย บีบปล่อยนะคะ ก็น้ำนมก็จะไหลออกมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้สำหรับข้อมูลที่ได้ได้นำมาแชร์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์และสามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ และหากแม่ๆท่านไหนที่มีทริคดีๆ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คอมเมนต์เพื่อแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ หากชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้เน่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ คลิปเน่ยังไม่จบนะคะ ติดตามในคลิปถัดไป การเก็บรักษาน้ำนมแม่ค่ะ